สวัสดีครับบ่าวติคนเดิมมาแล้วครับวันนี้มา Review รองเท้าครับ Pierre Cardin ครับ Pierre Cardin Pierre Cardin Cardin ปารีสครับตัวนี้มาเปลี่ยนพื้นครับนี่ลอกเหลือแค่นี้นะครับเพื่อนๆลอกแล้วเราก็ไปซื้อพื้นตัวนี้มาครับ พื้นยางดิบนะฮะ มาประกอบ ครับผมประกอบเข้ากัน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบรองเท้าคู่นี้ครับเปลี่ยนพื้น Pierre Cardin ปารีสนะครับ มาถึงขั้นตอนการติดกาวรองเท้า Pierre Cardin ครับ นี่ แล้วก็ทากาว พื้นยางก่อนนะครับ พื้นยางที่ซื้อมาทาให้ทั่ว ทาแบบนี้เหมือนกันสองข้างครับ แล้วก็วางแห้งแล้วก็มาทาพื้นหนัง ที่เราลอกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทาให้ทั่ว ทาไปนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากทาไปกับ ทาให้ทั่วพื้นรองเท้าทั้งสองข้างทำเหมือนกัน หลังจากนั้นวางให้แห้งยี่สิบนาทีครับผม รองเท้า Pierre Cardin คู่นี้ก็กาวแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบนะฮะประกบเข้าด้วยกัน โดยการเริ่มจากตรงต้นนะครับประกบเข้าไป กับ ผมมันลงร่องนะครับมันจะพอดีครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าเบอร์รองเท้ามันเบอร์เดียวกันแล้วเราก็ไปเทียบไปวัดมาแล้วนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับรองเท้า Pierre Cardin นะฮะประกบ ประกอบเข้าเป็นนะครับรองเท้าเดี๋ยวเรามาเย็บกันนะครับเพื่อนๆโดยการเตรียมเชือกเทียน เข็มกับด้ายนะครับก็เหมือนเดิมเย็บครับเพื่อนๆเย็บ วิธีการเย็บเขาไม่มีอะไรมากมายครับก็ นะฮะ แทงข้างๆเนี่ยครับ ระวังมือตัวเองนะครับ แทงเข้าไป ดึงออกนะครับ ยาวแขนหนึ่งนะครับ แล้วก็แทง นะครับ ดึงออก สอดด้าย ดึง แทง ดึงออก สอดด้าย ดึง ทำกันเหมือนเดิมนะครับก็คือเย็บ แทงระวังมือดึงออกสอดด้าย ดึงนะครับ ทำแบบนี้จนรอบรองเท้านะครับเพื่อนๆนะฮะ ฝึกมือกันนะใครอยากเปิดร้านซ่อมรองเท้าก็ดูไว้นะครับหรือใครไม่เปิดก็ดูไว้เป็นวิชา เผื่อเย็บรองเท้าตัวเองที่บ้านนะครับ แบบนี้ครับเย็บเดี๋ยวผมเย็บให้ดูนะครับแล้วก็ เย็บต่อไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูวิดีโอผมเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ รองเท้าแตะหนังคู่นี้นะครับรองเท้าแตะยี่ห้อ Pierre Cardin Pierre Cardin ของปารีสนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ เปลี่ยนพื้นนะครับรองเท้า Pierre Cardin Pierre Cardin เนี่ยฮะปารีสเปลี่ยนพื้นเสร็จแล้วนะครับ เย็บให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมมีตะเข็บเย็บนะครับคู่นี้รองเท้าแตะหนังนะครับ Pierre Cardin เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ใช้ยาวๆครับ ใช้ทนทนยันลูกบวชนะฮะรับประกันเลยหนึ่งปีนะครับรองเท้าหนังเปลี่ยนพื้นนะครับ เป็นพื้นยางดิบเรียบร้อยครับ ทนกว่าของเดิม ทนกว่าของใหม่ที่ขายในศูนย์นะครับ ในร้านรองเท้านะครับยี่ห้อ Pierre Cardin นะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆคนไหนก็ติดตามอย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะมีคลิปเพิ่มมาอีกเยอะๆนะครับ วิธีทำรองเท้าครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆรักนะทุกคน